เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ไม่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 
ไม่อะไรทำอะไร
ไม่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 
ฮะทำอะไรอ่ะ
ผมรีวิวล้อ
เฮ้ยล้ออะไรอ่ะน่ะ
ล้อ Bird Wheel Wave Chaser ส่งมาให้
เฮ้ยเข้าไปดูด้วยได้เปล่า
มามาพี่มามา
เฮ้ยจัดไปดิโอ้โห
Better one rock the beat.
ย้อยสเก็ต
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 ย้อยสเก็ต ย้อยสเก็ต ย้อยสเก็ต
Yes โก้ย
What's wrong with the simple little monkey? What's wrong with the simple little monkey? What's wrong with the What's wrong with the What's wrong with the simple little monkey? What's
ไหนโชว์อะไรอ่ะ
นี่ครับล้อ Bird Wheel จากเว็บ Chaser ครับผม 65 มิล 78A แกะเลยวัยรุ่น
โอ้โหดูท่าแกะเขาดิ
หน้ายาง burn มาแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวไปลองงาน
เวรู
อีกา อีกา อีกา
Day 2.
YOY SKATE YOY SKATE ครับ
โอเคครับ วันที่ 2 กับล้อ Bird Wheel จาก Wave Chaser นะครับ ส่งมาให้ลอง ดูวันนี้เราอยู่ที่ Turning Point Pump Track นะครับผม เดี๋ยวเราไปลองกันว่าล้อจะย้อยไหม จัดไปวัยรุ่น โอเคครับผมสรุปล้อ Bird Wheel นะครับ จาก Wave Chaser ความแข็ง 78A ขนาด 65 มิลลิเมตรสรุปได้ว่าเข้าโค้งเยี่ยม หนึบ snap ง่าย เสียงดัง สรุปว่าผ่านครับผม YOY SKATE Yes สุโก้ย